สวัสดีครับเพื่อนๆ guitar lesson ในวันนี้ก็ไม่เชิงเป็น guitar lesson เท่าไหร่นะฮะ แต่จะเป็นการเล่นเพลงตามคำขอ มีแฟนเพลงคนหนึ่งหลังจากที่ผมได้โพสต์เพลง You're My Everything ไปแล้วเนี่ยนะฮะ ชื่อคุณเล็กเล็กพไทย ฝากถามคอร์ดเพลงกระต่ายไม้จันทร์เพลงนี้อยู่ในอัลบั้มที่รักของเบิร์ดกับฮาร์ทออกขายในปี 1999 ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ1998 1999 ประมาณเนี้ย เป็นเพลงที่ผมกับเบิร์ดไม่เคยเล่นที่ไหนเลย ร้องในห้องอัด ครั้งเดียวแล้วก็ไม่เคยเล่นที่ไหนเลยนะฮะอีกเลยไม่เคยเล่นเลย เป็นเพลงที่ ที่มาที่ไปมันก็แปลกนะครับเพลงนี้ คือเพลงเนี้ย ผมไปได้ทำนองมาจากเพลงเม็กซิกัน คือผมเนี่ยชอบฟังเพลงเม็กซิกันตั้งแต่เด็ก แล้วก็ผมก็ได้เอาเพลงเม็กซิกันเนี่ย หลายเพลงเหมือนกันนะฮะ นำเอามา ใส่เนื้อไทย อย่างเพลงที่ผมเคยทำเนี่ยก็มีเพลงเนี่ย
Mujer, si por te tu condición hablar, pero una vez te dejado de adorar.
ผมใส่เนื้อไทยเป็นอย่างนี้
ผู้หญิง อยากจริงที่จะล่วงรู้ใจเธอ อยากเตือนผู้ชายทั้งหลายจงอย่าเผลอ มอบใจให้กับเธอผู้เดียว
Anyway เพลงกระต่ายไม้จันทร์นี่ก็คล้ายๆกันนะฮะเป็นเพลงมันเป็นทำนองเพลงเม็กซิกันที่ผมจำได้ แต่จำได้แบบไม่ชัดนักนะฮะมันอาจจะมีเอาเพลงโน้นมาใส่เพลงนี้อะไรทำนองนั้น แล้วก็วันหนึ่งผมเคยเล่นเพลงเนี่ยให้กับสุภาพสตรีท่านหนึ่งฟังนะผมจำชื่อเล่นเธอไม่ได้ ชื่อจริงของเธอคือสิริธนาหงโสพล ชื่อเนี้ยมันอยู่ในเครดิตของเพลงกระต่ายไม้จันทร์ในอัลบั้มที่รัก ผมจำชื่อ <laughs> เล่นเธอไม่ได้ เธอมีอายุมากกว่าผม ผมเรียกเธอพี่นะ ถ้าพี่สิริธนาดูอยู่ช่วยบอกช่วยติดต่อมาด้วยแล้วกันนะฮะ ผมเจอเธอ ไม่เกิน2ครั้ง <laughs> ในชีวิต เธอแต่งเนื้อเพลงเพลงกระต่ายไม้จันทร์นี่เพราะมากนะฮะ กระต่ายไม้จันทร์แม้ไกลกันสุดสายตา เพียงมองดูจันทราอุ่นในหัวใจ เป็นภาษาที่สละสลวย เป็นภาษาโบราณ เป็นภาษาที่เพลงยุค เนี่ยสตริงคอมโบยุคเนี่ยเขาไม่แต่งกัน <laughs> แต่ผมก็ ไม่เคยเล่นเลยนะฮะมันเล่นยากก็เลยไม่ค่อยได้เล่น เอาละครับ ก็วันนี้ก็อยากจะมาเล่นให้เพื่อนๆได้ฟังกันลองดู One two
ดิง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  กระต่ายหมายจันทร์แม้ไกลกันสุดสายตา เพียงมองดูจันทราอุ่นในหัวใจ เมื่อมองแสงจันทร์นวลใหญ่อยู่มารู้นาย ส่งภาษาหัวใจ ผ่านขอบฟ้าไกล ไกลกันจะสักเพียงใดได้พบได้เจอ ใครมาเป็นตัวเราคงเหงาใจ มองไปไม่พบเธอ รอคอยรอคอยเพียงเธอ อยากจะเหลือเกิน ฝากเพลงรักลอยลมไปไกล โอ้เธออยู่ไหน ส่งความรักความห่วงใย ฝากใจไปถึงเธอ ลมพาใจไปปลิวไป บอกฉันรักเธอ ใจปลิวไปตามลม เมื่อคิดถึงเธอ ฝากเพลงรักลอยลมไปไกล โอ้เธออยู่ไหน ผู้ชายคนนี้ ยังไม่คลายรักเธอ ดูดู ดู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  ดูดูดู ดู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  ฝากเพลงรักลอยลมไปไกล โอ้เธออยู่ไหน ส่งความรักความห่วงใย ฝากใจไปถึง เธอ ลมพาใจปลิวไป บอกฉันรักเธอ ใจปลิวไปตามลม เมื่อคิดถึงเธอ ฝากเพลงรักลอยลมไปไกล โอ้จากไปแห่งไหน ก็ยังห่วงหา แม้ไกลกันสุดฟ้า สุดสายตา ใจส่งไปถึงเธอ
โอ้โหเนี่ย คอร์ดมันเยอะมากฮะ อันนี้ผมเล่นเนี่ยจาก ดูอโดโฟเขาเล่น แล้วก็จำมาแต่รายละเอียดเนี่ยมันเยอะกว่านี้มาก มันมีอีกกีตาร์ตัวเนี่ยที่มันเล่นตึงตึงติ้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 ง เอาไว้สักวันนะฮะ เดี๋ยวผมจะนัดอโดโฟแล้วก็มาบันทึกเพลงนี้ใหม่ ในเวอร์ชันเนี่ย 2022 เนี่ยนะครับ ถ้าใครสนใจเพลงนี้ ชอบนะฮะ ถ้าใครชอบเพลงนี้ก็กดไลค์กดแชร์ แล้วถ้าใครสนใจคอร์ดเพลงนี้ มาสมัครเรียนกับผม เดี๋ยวผมสอนให้ <laughs> เดี๋ยวเอาอโดโฟมาสอนเลยนะครับ เอาละครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ